สงครามใต้ดินระหว่างอิสราเอลกับฮามาสไม่เคยหยุดยั้ง ในเหตุการณ์ล่าสุดที่ทำให้โลกต้องตื่นตระหนกอิสราเอลได้รุกโจมตีเป้าหมายในกรุงโดฮาประเทศกาตาร์เมื่อวันที่ เก้า กันยายน ด้วยเป้าหมายที่ชัดเจน การสังหารผู้นำระดับสูงของกลุ่มฮามาส รวมถึงนายคาลิลอันไฮยาหัวหน้ากลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาและทีมเจรจาหยุดยิงของฮามาสที่กำลังพักผ่อน อยู่ในกรุงโดฮาการโจมตีนี้สร้างเสียงระเบิดดังและกลุ่มควันที่พุ่งสูงขึ้นในย่านคาตารา ซึ่งทำให้ประชาชนในพื้นที่ต้องกลัวเป็นอย่างมาก แต่ที่น่าสนใจคืออิสราเอลได้ยืนยันว่าเป็นการโจมตีแอร์ บกพุ่งเป้าเพื่อสังหารผู้นำอาวุโสของฮามาส โดยใช้อาวุธและข้อมูลข่าวกรองที่ลดอันตรายต่อพลเรือนมากที่สุดแต่ที่นี่คือจุดที่น่าทึ่ง อิสราเอลได้แจ้งสหรัฐอเมริกาล่วงหน้าก่อนการโจมตี และสื่ออิสราเอล ยังอ้างว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้อนุมัติการกระทำนี้ ซึ่งเป็นจุดที่อาจทำให้เกิดความขัดแย้งในวงการการเมือง และคุณคิดยังไง คุณเห็นด้วยกับการกระทำของอิสราเอลหรือไม่ หรือคุณคิดว่านี่เป็นการละเมิดอำนาจและกฎหมายระหว่างประเทศอย่างที่กาตาร์และอิหร่านได้ประณาม ทางการกาตาร์ได้ออกมาประณามการโจมตีนี้ว่าเป็นการก่อน ทำที่ขี้ขลาดและละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศในขณะที่อิสราเอลยังคงยืนยันว่านี่เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเพื่อปกป้องประเทศของตน ด้านสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐณกรุงโดฮาได้แนะนำให้ชาวอเมริกันที่อยู่ในพื้นที่หาที่หลบภัยและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดการเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ที่ซับซ้อนของทั้งสองฝ่าย ซึ่งทำให้เราเห็นภาพใหญ่ของสงครามใต้ดินที่ยังคงดำเนินต่อไป โดยไม่มีวันหยุดคุณคิดว่าสงครามนี้จะสิ้นสุดลงอย่างไร และใครจะเป็นฝ่ายชนะในที่สุด